สวัสดีค่ะพบกับช่องปังปอนเพชรยนต์ YouTube Channel ค่ะ วันนี้รถเข้ามาใหม่นะคะ ตัวท็อป PPV ยกสูงนะคะ4เป็นตัว 7 ที่นั่งขับ2 Two Wheel Drive นะคะ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เครื่องยนต์ 1.9 นานๆทีจะได้เห็นสีแดงสดต้อนรับตรุษจีนเลย ใครอยากได้รถคันนี้เสริมดวงและบารมีนะคะ ขับขี่เฮงๆ ปังๆ ตลอดเส้นทางค่ะ บอกเลยนะมาพร้อมเลขทะเบียนที่เสริมดวงพลังงานอย่างมากเลยนะคะคันนี้ตัวเลขนะตรวจฮวงจุ้ยให้แล้วนะคะ เลขรวมผลรวมรับดีมากๆเลยนะคะ เป็นเลขที่ใครต้องการความก้าวหน้าในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ จัดได้เลยคันนี้ไปพร้อมป้ายทะเบียนเลขสวยๆ แล้วก็สีแดงสดงดงามนะคะ สภาพปีใหม่ไม่น้อยห้ามพลาดเลยนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบเลยค่ะนะคะ มาในส่วนของกระจังหน้าการตกแต่งเป็นโฉมหน้าใหม่แล้วเรียบร้อยกับ Isuzu MU-X 1.9 Ultimate ตัวท็อปสุด ในลายผลิตปี 23 รถหน่วยงานลำดับเดียวค่ะ ประวัติศูนย์ครบของไทยพาณิชย์เลย คันนี้นะคะ เซ็นเซอร์รอบคันกระจังหน้าตัดแต่งเป็นโครเมียมนะคะ พร้อมริ้วลวดลายสวยๆ เซ็นเซอร์มีมาให้ไฟหน้า LED projector พร้อมไฟตัดหมอกหน้ามีให้ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอบคันเนี่ยบอกเลยไม่มีรอยบุบชนค่ะ มาพร้อมกับสี two-tone ที่เป็นหลังคา black roof มาให้เสาหลังคาพร้อมใช้งานกับรถยกสูงมาให้แล้ว 7 ที่นั่งค่ะ คันนี้คือตัวท็อปสุดนะคะราคาออกห้างป้ายแดงอยู่1.5 ล้านนะคะ วันนี้หายไปแล้วครึ่งล้านนะคะพี่ๆค่ะหายไปเกือบ 500,000 บาทเลยในราคาที่เพชรยนต์คัดเข้ามาขายแค่ 989,000 บาท ราคานี้จบได้เลย พี่ๆอยากจัดเต็มฟรีดาวน์จัดได้เลยนะคะ ได้ชมปี 23 ดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้น 1.29%เท่านั้น ใครอยากจะผ่อนเบาๆระยะสั้น 3 ปีดอกเบี้ย 1.29 3 ปีได้เลยพี่ๆค่ะจบไวแล้วก็ดอกถูกมากๆนะคะดอกเบี้ยถูกที่สุดในตลาดรถมือสองแล้วนะคะ มีเจ้าหน้าที่สถาบันการเงินรองรับกว่า 10 ที่เลยค่ะ นี่เดินรอบคันให้นะคะ ไม่มีรอยบุบชนเฉี่ยว ไม่มีแม้แต่น้อยให้เห็นเลย เลขไมล์แค่ 70,000 โลย้ำอีกทีใครยังฟังไม่ทันเลขไมล์คันนี้วิ่งแค่ 74,000 โลเท่านั้นนะคะ มีกล้องถอยช่วยจอด นี่ผู้หญิงผู้ชายขับได้สะดวกสบายบอกเลยว่าคุ้มสุดๆกับคันนี้นะคะ ราคาขาย 989,000 จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 17,000 บาทเลยค่ะ เอาตัวท็อป Ultimate ไปใช้งานพร้อมดอกกุญแจสำรองมีให้ไม่ต้องปั๊มเพิ่มนะ ไปแบบสภาพใหม่ๆ โครงสร้างเดิมๆหมดค่ะ นี่ดอกกุญแจสำรอง มี unlock เปิดปิดด้วยกุญแจรีโมทแล้ว Security ให้มาพร้อมฝาท้ายที่เป็นรีโมทคอนโทรลได้เลยนี่ เดินอยู่ไกลๆนะคะ ไม่ต้อง smart keyless ก็มีให้แล้วไม่ง้อกุญแจนะคะ ตรงนี้ก็ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบกุญแจรีโมทปังปอนกดอยู่ตรงนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะสะดวกสบายที่สุด รถครอบครัวนะคะ พร้อมใช้งานในราคา 1 ล้านมีทอนค่ะ จัดได้เลยนาทีนี้มีคันเดียวตัวท็อปเข้ามาเครื่องยนต์ 1.9 สำหรับใครไม่ได้วิ่งออกต่างจังหวัดบ่อย ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยด้วยเครื่องยนต์ 1.9 ไปเลยค่ะ มาดูในส่วนของดีไซน์ด้านหลังกันก่อนเลยนะคะไหนๆเดินรอบคันให้แล้วเนี่ยโอ้โห ไม่มีอิดอิดออดออดนะคะ ไม่มีเสียงอิดออดเลยนะคะ ฝาท้ายใช้งานได้เต็มระบบค่ะ ระบบไฟตรวจสอบโครงสร้างให้ทั้งหมดแล้วของเราลดคุณภาพมากๆ ต้องบอกเลยว่าลูกค้ามาเห็นสวยตรงปกทุกคันนะคะ คันนี้เพิ่งลงจอดสภาพแรกรับเข้ารถมันลงจอดเมื่อวานนี้นะคะ พี่ๆยังไม่ได้เก็บงานล้างอะไรเลยนะ นี่คือสภาพเดิมแรกรับเข้าเลยค่ะ ตัดสินใจให้ไวนะคะ ตัวยางอะไหล่อยู่ด้านล่างยังไม่ลงดิน ส่วนยางที่ติดมากับรถนะคะเป็นปี 23 Bridgestone แม็กเดิมโรงงานนะคะเป็น silver เงินปัดมาให้แบบนี้เลยค่ะเงินปัดเงามาแบบนี้เลยนะดิสเบรกติดให้ทั้ง 4 ล้อ ตัวยางเป็น Bridgestone ปี 23 นะคะ ขั้นบันไดขึ้นลงง่ายสะดวกสบายกับรถ7ที่นั่งภายในกระเบาะหนังฟูๆนุ่มๆ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะ กระจกบานข้างมีมาให้นะคะ ด้วยไฟ มีไฟมาให้แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนี่นะคะสำหรับตัว unlock เปิดปิดนี่รีโมทก็ไฟก็จะติดแจ้งเตือนว่าเปิดนะคะ ตัวปิดถ้าเรากดปิดเราจะติด นี่แล้วก็แจ้งเตือนว่าเรายังไม่ได้ปิดประตูไหนหรือฝาท้ายยังปิดไม่สนิทนะคะก็สำหรับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วก็ในส่วนของ นี่เลยค่ะ เสาหลังคาด้านบนนะ มีในส่วนของเสาสัญญาณคลิปฉลามมาให้แบบนี้ค่ะ กระจกรอบคันเดิมโรงงานทั้งหมดดูให้หมดแล้วนะคะ เป็น Isuzu เดิมโรงงานเลยสัญลักษณ์มีให้เนี่ยมีในส่วนของตัว นะสัญลักษณ์มอกยังอยู่ค่ะนะคะกระจกพร้อมใช้งานมาเลยนะ ติดฟิล์มกัน UV ให้แล้วเรียบร้อยด้ามจับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถแถมมีกันรอยมาให้ smart keyless คู่หน้านะคะ พร้อมใช้งานไม่งอกุญแจค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารภายในแต่งโครเมียมมาด้านล่างของกระจกนะ กระจกนะคะนี่รอบคันเลยเป็นโครเมียม นี่ไฟหน้าไฟท้ายเดิมโรงงานค่ะนะคะน็อตเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยเดี๋ยวตรงนี้เราดูดฝุ่นให้ไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดหรือในเรื่องของโครงสร้างไม่มีชนหนักอย่าว่าแต่ชนหนักเลยรอยบุบคันนี้ไม่มีเลยรอยลักยิ้มรอยเส้นขนแมวไม่มีเลยนะคะ ค่อนข้างไม่เห็นเลยเนี่ยนะคะเดินรอบคันให้แล้วไม่มีเลยค่ะนะคิ้วกันสาดติดมาให้แล้วค่ะพี่ๆสวยเลย สวยสดงดงามต้อนรับตรุษจีนได้เลยค่ะอยากใช้รถสีแดงสดใสนะคะ แล้วก็เสริมความมูความปัง ขับเฮงขับเฮงตลอดทั้งปีและตลอดไปเลยนะคันนี้นะคะโอ้โหนี่ ป้ายทะเบียนนะคะ จะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพนะคะ พี่ๆขาเดี๋ยวเราจะต้องมาดูเลข แล้วก็ของเราเนี่ยมี one stop service ให้ลูกค้าใครอยากซื้อป้ายทะเบียนประมูลเลขสวยมีให้นะคะ ใครอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถป้ายทะเบียนหรือว่าเรื่องอื่นๆ โทรมาปรึกษาน้องปอนได้เบอร์ขึ้นให้หน้าจอนะคันนี้ปูพรม diamond cut มาให้แล้วทั้งคันเลย พิเศษนะคะพรม diamond นี่ค่ะนะคะ หลักพันหลายพันเลยลูกค้าไม่ต้องซื้อไม่ต้องจ่ายประมาณ 5-6 พันเนี่ยนะคะไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียตังค์พร้อมใช้งานนะคะสุดๆรถคันนี้ก่อนส่งมอบปังปอนการันตีเลยว่าพี่ๆจะได้ความใหม่ความปังนะคะ เหมือนสภาพรถใหม่ป้ายแดงไปเลยนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างจะอยู่ครบนะ สภาพเดิมสวยแล้วไฟระบบไฟรอบคันใช้งานได้จริงทุกจุดนะไม่มีการย้อมแมวหมกเม็ดอะไรอย่างแน่นอน ตรงนี้จะมีดีไซน์ของพรมที่เราดึงขึ้นแล้วเราก็จะจัดเก็บรองเท้าได้อะไรต่างๆ เวลาจะวางของนะ เดี๋ยวดูดฝุ่นสปาให้พี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ความสะอาดจะต้อง เหมือนใหม่เลย จะต้องเหมือนใหม่ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเลย มีบริการจัดส่งรถสไลด์ทั่วประเทศนะคะ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านมีความคุ้มครองให้นะคะ แล้วก็ใครจัดไฟแนนซ์นะ เจ้าหน้าที่จะวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะจัดไฟแนนซ์นะคะ ส่งเอกสารครบน้องปอนประเมินให้ทันทีค่ะพี่ๆค่ะว่าจะต้องดาวน์หรือฟรีดาวน์หรือค่างวดเท่าไหร่ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะนี่ด้านล่างไม่มีในส่วนของของเหลวนะคะ อะไรต่างๆรั่วซึม ตัวยางอะไรยังไม่ได้ลงดินดอกใหม่ๆ ใช้งานกันยาวๆคุ้มๆไปเลยนะคะอีก5 ปี 6 ปีไปเลยนะคะ สภาพสวยเดิมด้านท้ายก็ไม่มีรอยบุบชนไม่มี เส้นขนแมว ปิดฝาท้ายก่อนอ่ะสำหรับ นี่เราไปดูดีไซน์ภายในกันนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ มีตัวเบาะสีกาแฟ ตัวเบาะจะเป็นสีกาแฟเป็น Coolmax ที่ดีไซน์เก็บความเย็นได้นาน เก็บระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วนะคะ นี่ตัวเบาะหนังเดิมโรงงาน นุ่มมากๆนะคะ เป็นโฉมใหม่ดีไซน์มานุ่มแล้ว หลังจากปี 19 เป็นต้นไปเนี่ยอีซูซุนะคะเป็นโฉมหน้าใหม่ที่ผลิตมาแบบเบาะหนังฟูนุ่มเลยนะคะ ไม่ใช่หลังจากปี 20 เป็นต้นไปค่ะนะคะพูดผิดจะเป็นดีไซน์เบาะทรงนี้ค่ะ จะรับกับสรีระหลังได้อย่างดีอะมีแก้มเบาะไหล่เบาะฟูๆนุ่มๆหนาๆเลยนะคะ หนังเดิมโรงงานนะคะคันนี้สภาพตึงสวยไม่มีขาดชำรุดอย่างแน่นอน เส้นขนแมวยังไม่มีแล้วก็ค่อนข้างที่จะกริบมากๆนะค่อนข้างที่จะกริบเป็นสีออกช็อกโกแลตมอคค่าออกแบบกาแฟมอคค่าประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าตัวท็อปนะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าได้สะดวกสบายในการนั่งขับขี่ยาวๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลยนะคันนี้มีฟังก์ชันออปชันความปลอดภัยครบ ภายในแอร์แบ็กมาให้ 8 จุดนะคะ ด้านบนยังไม่ได้เอาฟิล์มห่อหุ้มออกเลยนะคะ มีงานเจิมมันเล็กน้อยตรงนี้เดี๋ยวเรา cleaning สปาออกให้หมดนะออกให้หมดค่ะนะคะฝ้าด้านบนก็ถือว่าสะอาดโดยรวมไม่มีคราบต่างๆนะไม่มีนะ มีงานเจิมเล็กน้อยเดี๋ยวเราออกให้ตัวพวงมาลัยค่ะพี่ๆค่ะดูก่อนใหม่มากนะคะ control การขับขี่แล้วก็แจ้งเตือนการออกนอกเลนโหมดการขับขี่ที่ความปลอดภัยให้มาแล้วกับตัวท็อปปุ่ม push start มีให้เลยแบบนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือพวงมาลัยด้านหลังปุ่ม push start นะคะจอให้มาไซส์ขนาดใหญ่เป็น 9 นิ้วนะคะรองรับ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็กล้องถอยมีเส้นกะระยะให้ชัดเจนแจ่มแจ๋วมาก ยังไม่ได้แกะตัวฟิล์มเลยค่อนข้างใหม่มากนะคะออโต้เบรกโฮเบรกไฟฟ้ากับเกียร์ออโต้หัวเกียร์ดีไซน์แบบนี้ปอนชอบมากสวย สวยสดงดงามค่ะนะคะสภาพสมบูรณ์ตึงๆ ใหม่ๆ ตัวเบาะไม่มีโอ้โหนี่ค่ะนี่ตัดแต่งด้วยในส่วนของ gloss black ตัดกับโครเมียมเลยนะนี่ค่ะช่องวางแก้วน้ำไม่มีตัวล็อก ไม่มีตัวล็อกวางได้พอดี 2 แก้วนะคะ ช่องวางพักแขนพักศอกตรงนี้สีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นหนังนุ่มๆหุ้มมาให้นะแล้วภายในเก็บของได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะจ๊ะนุ่มมากนะคะเบาะจับไปนุ่มฟูเลยนะคะ ไม่มีขาดชำรุดเลย ด้านบนนะคะคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นส่วนของหนังแข็งนะคะ ตัดมาเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตสีน้ำตาลเข้มนะคะเป็นหนังค่ะ หนังแข็งนะด้านบนคอนโซลนะคะ ต่อภาษีพรบเดี๋ยวติดหน้ารถให้นะคะ เปลี่ยนเป็นถึงปี 69 เดือนกรกฎายาวไปเลยค่ะพี่ขากระจกมองหลังนะคะตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะคะได้ นะคะ ความปลอดภัยมีให้ครบนะคะ สติกเกอร์โรงงานเดิมอยู่ครบเลยมอกอยู่ครบนะ สติกเกอร์ไม่มีถอดลอกล่อนนะคะ ไม่มีแช่น้ำมาแน่นอน รถคันนี้ไม่เจอน้ำท่วม ไม่มีการกับสีโครงสร้างสีเดิมหมดนะคะพี่ๆสีแดงสดเดิมโรงงานสีแบบออกแดงกล่ำไม่ได้แดงแบบแดงไม่ได้แดงปี๊ดไม่ได้แดงแบบว่าเลือดนกนะ อันนี้แดงกล่ำเหมือนเปลือกแอปเปิลนะคะ feel นี้นะคะน็อตเดิมค่ะ ไม่มีแกะขยับขายพี่ๆค่ะโคตรจะเป๊ะโคตรจะคม เหลี่ยมน็อตตัวน็อตสันน็อตนะคะ body ความคมสันคมตัวรถอยู่ครบพี่ๆค่ะโคตรจะกริบไม่มีรอยบุบชนคันนี้เดี๋ยวขัด สีผิวสปารอบคันให้บอกเลยว่าจะออกมาโคตรจะใหม่โคตรจะใหม่ไม่70,000พี่ๆขานะคะ แต้มสีเดิมโรงงาน QC มาแล้วรถผ่านการ QC เดิมโรงงานมาอย่าง คุณภาพนะคะล็อกสเปคมาแล้วน็อตเดิมเม็ดอักเดิมไม่มีแกะขยับขายตัวในส่วนของยางนะคะ ประตูพี่ๆขาไม่มีชำรุดนะขอบนี่เลยน็อตเม็ดอาร์ค่อนข้างแบบว่าเป๊ะเวอร์เลยนะคะ โครงสร้างไม่มีการตัดต่อชนหนักมาอย่างแน่นอน โครงสร้างเดิมทั้งหมดรอบคันเดิมทั้งหมดนะคะ กระจกเดิมทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีผลตรวจรถให้พี่ๆค่ะไม่ต้องกังวลนะ ตัวเบาะฟูนุ่มมากนะคะ ทุกแถวไม่ใช่แถวหน้าอย่างเดียวนะ ขอโทษทีนะคะ ข้างในก็เป็นเบาะแบบฟูนุ่มนะคะ ไม่เหมือนสเปคที่ตัวท็อป7ที่นั่งของรุ่นอื่น ยังลดสเปคกับแถวหลัง ซึ่งคันนี้ไม่ลดสเปคให้ได้ความนุ่มฟูและหมอนรองศีรษะมาเต็ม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 หัวเลย เต็มเต็มศีรษะเลยพี่ๆขาแต่เป็นผู้โดยสารตัวเล็กไซส์เล็กนะคะ เป็นผู้ใหญ่ไซส์เล็ก หรือเป็นน้องๆเด็กน้อยนั่งข้างหลังได้ มีแอร์แบ็กความปลอดภัยให้ทั่วถึงจนถึงด้านหลังมี 8 ใบแอร์แบ็กนะคะ จุด 8 ใบมาให้แล้วก็ตัวนี้นุ่มมากนะคะ หนังสวยๆเลยค่ะ ไม่ช้ำไม่ยับนะคะ เพราะว่าตัวหนังเป็นหนังสังเคราะห์เดิมโรงงานผสมกับตัวหนังแท้ซึ่งผลิตมาออกแบบมาให้ฟูรับน้ำหนักนะคะรองรับน้ำหนัก ไม่ว่าจะหนักน้ำหนักตัวเป็นร้อยกว่าโลยังไงก็ไม่ช้ำไม่ยับจะฟูคืนรูปกลับมานี่คือดีไซน์ความโดดเด่นของตัวเบาะหนังเดิมโรงงานของตัว Isuzu นะคะทำมาดีมากของโรงงานเขานะคะนี่มีในส่วนของตัววางแก้วน้ำสำหรับที่วางพักแขนพักศอกยังเป็นหนังสีเดียวกับตัวรถไอสีเดียวกับตัวเบาะนะนุ่มๆแบบนี้เลยที่วางพักแขนไม่ใช้แล้วตำแหน่งที่ 5 นั่งได้ มีหมอนรองมาให้ค่ะ ปูพรมมาให้ทั้งผืน diamond cut แล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะคะ ยังจะมีในส่วนของโรงงานเดิมนี่เป็นกันรอยสแตนเลสนะคะ ตัวยางซิลิโคนมากับพรมนะคะ จะติดกันลื่นกันหนืดมาให้แบบนี้ค่ะนี่ แล้วก็พรมปูมาให้ทั้งผืนเลยพี่ๆขาโคตรจะใหม่นะคะ ด้านหลังมีแฟ้มเอกสารเก็บได้เลยลงได้เลยนะคะ ตรงนี้ช่องวางให้สำหรับกระเป๋าจิงโจ้มีให้ด้านหลังตึงๆนะคะ cutting เนียบมากๆเลย มีแอร์นะคะ ช่องแอร์เนี่ยจะอยู่ด้านบนตำแหน่งซ้ายขวามีครบเลย ช่องแอร์อยู่ด้านบนมีครบเลย งานฝ้าไม่มีรอยนะคะสำหรับไฟมีให้ใช้งานตรงกลางด้วยนี่ เป็นไฟส้มนะคะ ไฟ warm white มาให้ปรับแอร์ volume ปรับได้4ระดับเลย 4 ระดับเลยนะคะสำหรับใครนั่งปรับเอาเองได้เลย นี่นะคะ แถมมีที่ชาร์จสำหรับนี่วิ่งใช้งานชาร์จไฟได้เลย พี่ๆไม่ต้องลงจากรถไม่ต้องแวะปั๊มให้เสียเวลาการทำงานนะคะ ใช้ไฟตรงนี้ได้เลยนะคะรองรับ 150 โวลต์เลย 150 โวลต์เลย ตรงนี้นะคะ2จุดมีมาให้ชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือไม่ต้องแย่งกันนะคะพี่น้องไม่ตีกันแน่นอน สำหรับนี่ตรงนี้ก็มีในส่วนของแขวน shopping bag ได้รองรับ 4 กิโล 4 กิโลนะคะ แขวนได้เลยนะใครซื้อแบบว่าสมมุติว่าซื้ออ่ะส้มโอมานะคะ จะห้อยถุงตรงนี้ก็ห้อยได้เลยนะคะด้านบนมีให้จับนะคะนี่จับแล้วก็แขวนในส่วนของ เสื้อผ้าที่รีดแล้วก็ได้นี่ตรงนี้ดึงปลดลงมานะคะ ช่องในส่วนของตำแหน่งเบาะนะคะรองรับในส่วนของคาร์ซีทมีให้ซ้ายขวาทั้ง2ตำแหน่ง ผู้โดยสาร ที่ 3 กับที่ 4 นะคะ สำหรับตัวเบาะนะนี่จะวางของก็ได้วางลงตรงนี้เลยพี่ๆขามีการลอยด้วยพรม diamond มาให้อย่างดี หรือขอโทษทีขออภัยในความ หรือจะปลดแบบนี้ก็ได้ค่ะหูแบบฟรีสไตล์เลยคันนี้มาให้ครบจบเลยนะคะ40 60 มาให้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาวางได้หลายระดับเลยการปรับเบาะการวางของนะจะปรับให้มันลงตัวยังไงที่สุดก็วางได้ขึ้นลงสะดวกค่ะสำหรับผู้โดยสารแถว 3 ไม่ต้องติดขัดอะไรตรงไหนนะก็ขึ้นลงสะดวกแล้วก็อาจจะเก็บของชิ้นใหญ่ที่มีความสูงตรงนี้ได้เลยจนถึงศีรษะนะนั่งได้สูง180 90 นั่งได้สบายไม่ชนไหล่ไม่ชนศีรษะเลยค่ะรถคันนี้พร้อมใช้งานสุดๆในความคุ้มค่าตัวท็อป Ultimate นะคะเครื่องยนต์ 1.9 ให้มาแล้ว Isuzu ตัวท็อปนะคะดีไซน์ตรงนี้เป็นหนังนุ่มๆนะบานประตูนะคะทั้ง 4 บานด้ามจับโครเมียมให้ทั้ง 4 บานนะคะแล้วก็แต่งเป็นสีหนังเดียวกับตัวเบาะเลยสีหนังเดียวกับตัวเบาะตรงนี้แต่แต่ง gloss black ให้มาด้ามจับสวยๆงามๆพี่ๆค่ะตรงนี้สีพิเศษชอบมากเลยสีแบบพิเศษนะคะช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำไซส์ใหญ่ได้กับประตูแถวหลังด้วยนี่นะคะรอบคันโคตรกริบยังไม่ได้ล้างหล่อขนาดนี้นะสวยงามหมดจดสภาพสมบูรณ์ขนาดนี้ซุ้มล้อนะคะมีในส่วนของซอฟกันมาให้อย่างดีการสนงสนิมอย่างดีนะติดมาให้แล้วเดิมโรงงานรอบคันนี้ไม่กักเลยนะคะ บางคนไม่ชำรุดไม่แตกไม่ร้าวน็อตเดิมอยู่ครบไม่มีการหลุดนะตรงนี้มีให้นะคะเส้นซุ้มล้อต่างๆไม่มีเส้นขนแมวนะโอ้โหมีคนมาก็คือเพิ่งวิ่งเข้ามานั่นแหละยังไม่ได้ล้างรถตัวยาง Bridgestone โฉมใหม่ปี23มาพร้อมติดรถคันนี้ค่ะนะคะสวยมาก แม็กเดิมโรงงานนะคันนี้เป็นขอบ20บอกไปแล้วเนาะประมาณนี้ช่วงล่างเดิมๆพี่ๆค่ะไม่มีสนิมเกาะอย่างแน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะรถคันนี้ยังไม่ได้ล้างโคลนนะขออภัยด้วยอ่ะมาดูในส่วนของด้านหน้าเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะพี่ๆ นะต่อภาษีพรบให้ครบจบไม่ต้องกังวลนะคะ เราทำให้หมดโอนเล่มด้วยนะคะคันซื้อสดนะเสา A เสา B ถูกตรวจโรงงานเดิมนะ ตรวจมาให้หมดแล้วแต้มสีเดิมโรงงานตรวจน็อตทุกตัวเม็ดอาร์คทุกจุดนะโครงสร้างทุกจุดนะ ไม่มีการเปลี่ยนฝาท้ายเดิมๆหมดนะคะ แก้มหน้าแก้มซ้ายขวาเดิมหมด ไม่มีถอดเปลี่ยนพวงมาลัย multifunction ด้วย แล้วก็แผง paddle shift มีให้ครบเลย ตัวท็อปเท่านั้นนะคะ พี่ๆให้มาครบแล้วนี่ ตรงนี้ยังวางในส่วนของเหรียญธนบัตรอะไรได้ด้วยนะจ๊ะ เลิศเลยนี่ วางนี่อุ๊ยเจ้าของเดิม มีพระติดมาด้วยนะคะ พี่ๆยังไม่ได้ออกนะ ไม่แน่ใจว่าลืมหรือตั้งใจลืมหรืออะไร เนี่ย นะคะ ติดรถไปก่อนติดรถไปก่อน ตรงนี้วางแก้วน้ำได้พี่ๆนี่ แก้วน้ำนะคะ ขวามือพวงมาลัยคนขับสะดวกเลยจะได้ไม่ต้องไปเอื้อมหยิบตรงไหน แต่ตรงนี้ก็วางได้อีก2โอ้โหเลิศเลยล่ะนะคะสำหรับโอ้โหพวงมาลัยไม่มีริ้วรอยเลยค่ะใหม่กริบเลย และก็ ฝาท้ายระบบไฟฟ้า นะคะ มี kick sensor ด้วย ตั้งระบบปิด kick sensor ตรงนี้ได้เลยจ้ะโห oh my god นี่กระโปรงฝาหน้าดึงเปิดขึ้นนะคะ ง่ายๆสะดวกสบาย เนาะไม่ยุ่งยากเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้เลยค่ะ1 2 3เครื่องยนต์ค่อนข้างเบาเงียบสุดๆ รถใช้งานแค่ ปี 2 ปีเลขไมล์70,000โอ้โห ใช้งานน้อยมากๆนะคะ เลขไมล์73,800 โล เกือบเกือบ74,000แล้วอ่ะ หน้าจอแสดงผลไม่มีนะ ไม่มีแตกร้าวนะคะ กรอบกระจกนะ ดูง่ายไม่ซับซ้อนเลยนะคะ ซ้ายขวาตัวตรงกลางเนี่ย ชัดเจนค่ะ ไม่มีสัญญาณเตือนอะไรที่บอกว่าเครื่องยนต์ผิดปกติเลยนะจ๊ะ เตือนด้วยว่ายังไม่ปิดประตูนะจ๊ะ เดี๋ยวรอปิดดูอ่ะนี่ อ๋อ กระโปรงประตูฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวต้องปิด อ่ะปิดประตูอ่ะสัญญาณเตือนเมื่อกี้ประตูไม่ปิดเนาะโอเค ไม่มีสัญญาณเตือนอะไรที่ผิดปกติ พวงมาลัยนะคะ ไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยจับนุ่มๆสบายมือมากๆค่ะ นี่ จอแสดงผลตัวเลขแจ่มแจ๋ว ชัดเจนดูง่าย ตรงนี้รองรับ Android Auto Apple CarPlay USB และ Bluetooth iPod วิทยุต่างๆ ใช้งานได้หมดเลย เป็นขนาด 9 นิ้วมาให้ไซส์ใหญ่เลยนะคะ แค่เชื่อมสายในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมสาย พี่ๆก็ใช้งานได้เลยทันทีนะ โอ้โห แอร์เย็นมาก แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะคอนโซลด้านหน้านี่สวยเลยสดๆงดงามเลย พร้อมให้วางในส่วนของ พระเครื่องต่างๆ ตรงนี้พวงมาลัยวางได้ค่ะ ที่ก็มีแบบมาให้แนวราบวางได้สบาย นี่ ดีไซน์ตรงเกียร์สวยงามมากนะคะ หัวเกียร์นะคะ เป็นไฟสะท้อนเรืองแสงมาเป็นสีขาวนะ PRND ชอบมากเลยหัวเกียร์เนี่ย สวยค่ะ วัสดุเกรดดีนะคะ ตัวท็อป Ultimate นะ Auto brake hold เบรกไฟฟ้าสะดวกนะ ไม่ต้องเหยียบเบรกเวลารถติดปวดเท้านะคะ ให้มาครบเลย ตรงนี้ช่องวางของได้ไม่มีไฟหรอกไม่มี ambient light ไม่เป็นไรนะ ก็ประมาณหนึ่งนะคะ สะดวกสบายวางของอะไรที่ไม่ลึกไม่ใหญ่ไม่กว้างมากกำลังดี นี่ที่วางพักแขนพักศอกช่องเก็บของต่างๆนะคะ พร้อมใช้งานสุดๆ ตัวเบาะไม่ช้ำไม่ยับไม่มีเส้นขนแมว เบาะคันนี้บอกแล้วออกแบบมารุ่นนี้ทำมาดีมากนะคะรองรับน้ำหนักได้หมด ไม่มีการเสียทรงนะคะ จะคืนทรงให้เหมือนเดิมคอนโซลด้านหน้าแต่งเป็นสีเหมือนแบบ silver เลยอะคล้ายๆแบบ สีออกเงินออก glow glow หน่อยนะคะ ออกทองทองนิดนึงนะคะ ตรงนี้ประวัติศูนย์ครบหน่วยงานลำดับเดียวให้ดูไทยพาณิชย์ค่ะ นี่ค่ะลำดับเดียวเลย เล่มอยู่กับเรานะคะ ใครซื้อสดพร้อมโอนภายใน 30 วันเลยพี่ๆแอร์เย็นมาก ตอนนี้น้องปอนแบบว่าหายร้อนแล้วนะคะ เมื่อวานถ่ายคลิปอยู่ด้านนอกก็ร้อนนิดนึง นี่ค่ะ รถเนี่ยมาจากกรุง อยุธยาแค่นี้เอง เดี๋ยวเราจะโอนเล่ม ทะเบียนนะคะ ใช้เวลาประมาณ 45 วัน เพราะเราเปลี่ยนป้ายนะ เดี๋ยวเราจะโอนเล่มภายใน 45 วันสำหรับลูกค้าซื้อสดเลยค่ะนะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ ผ่อนอยู่แค่เริ่มต้น 17,000 บาท ขอถาดรายได้อยู่ประมาณ รายได้ประมาณ 30,000นะคะ 32,000 คนเดียวออกได้จบไม่ต้องค้ำนะ ไม่ต้องยุ่งยากลำบากคนอื่นเขานะคะ ไม่ต้องค้ำเลยพี่ๆ รายได้ 32,000 ขึ้นนะคะ คนเดียวจบได้เลยนี่ นะใครอยากมาดูรถนะคะ รีบโทรติดต่อน้องปอนเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ยกหูได้เลยอย่ารีรอ รถคันนี้ไม่อยู่กับท่านนานนะคะ ป้ายทะเบียนน้องบอกก่อนว่าต้องเปลี่ยนนะคะ แต่ป้ายเดิมเขามาแบบว่าสายมูมาแล้วนะคะ เป็นเลข 3 ตัวเสริมมงคลเลย ผลลัพธ์รวมดีมาก ใครอยากจะเปลี่ยนเป็นเลขประมูลจ่ายเงินเพิ่มเองนะคะ สะดวกยังไงก็แล้วแต่โทรหาน้องปอนได้เลย แต่เราจะทำการเปลี่ยนป้ายให้ใหม่ไม่ใช่เลขเดิมที่ปอนถ่ายตั้งแต่แรกนะคะพี่ๆใครอยากมาดูรถจริงรีบนัดเข้ามาแต่ต้องจองล็อกขั้นต่ำมาก่อน 2,000 บาทนะทุกกรณีพี่ๆเก็บรถไว้ให้ถึงสิ้นเดือนจองล็อกมาได้เลยพี่ๆ 2,000 ไม่ต้องเสียดายตังค์หรอกนะคะ รถไม่อยู่นานแต่ถ้ารถไปแล้วเนี่ยเสียดายมากๆนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูแล้วไปค่ะขั้นบันไดขึ้นลงสะดวก ผู้หญิงตัวเล็กนะคะผู้โดยสารตัวเล็กเขาก็สะดวกมีขั้นบันได เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะแล้วก่อนจบคลิปนี้กันไปค่ะพี่ๆดูนะคะนี่ ความงดงาม ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ สำหรับห้องเครื่องนะคะ สภาพเดิมใหม่สวยๆเลยค่ะ มีแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพเดิมนะคะ สมบูรณ์แบบไม่มีหลุดนะคะ นี่สภาพเดิมๆใหม่ ๆ เลย ไม่มีราขึ้นนะตัวนี้นะคะ ตัวยางที่กันในส่วนของฝากระโปรงหน้ามาสภาพสวยเดิมไม่มีชำรุดขาดค่ะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ label นะคะ ของโรงงานเดิมอยู่ครบ ไม่ว่าจะเป็น warning สัญลักษณ์เตือนโรงงานนะคะ และแผ่นเพจเดิมโรงงานลายผลิตของ Isuzu Motor ยังอยู่ค่ะนะคะมีเลข serial number ให้ตรวจสอบได้จริงนะคะ ตรวจสอบได้เลยสำหรับคันนี้เนี่ย แบตเตอรี่เดิมใหม่เลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวตรวจสอบค่าแบตความพร้อมให้คันนี้เดี๋ยวปังปอนจะให้เจ้าหน้าที่นะคะไทยพัฒเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยนต์ให้ลูกค้าใหม่ไม่คิดเงินเพิ่มเลย แล้วก็ในส่วนของ ระบบไฟทั้งหมดนะคะ ให้ใช้งานได้จริงทดลองขับได้นะคะ ทดลองขับได้จริงลูกค้ามาทดลองขับกันได้เลยนะคะน็อตเดิมค่ะเดี๋ยวสันคมตัวน็อตไม่มีรอยแกะขยับไขนะ เดี๋ยวจะเป็นในส่วนของทีมช่างล้างนะคะ มาล้างและดูดฝุ่นให้เรานะคะ นี่ตัวรูระบายความร้อนอยู่แบบว่าเดิมๆสภาพสวยไม่มีรอยบุบชนนะคะ กระจังหน้านี่สวยๆเลยขอบยางด้านหน้า ตัวไฟหน้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่เราตรวจสอบได้ของโรงงานเดิมนะคะ กรอบหน้าไม่มีกรอบไฟหน้าไม่มีแตกร้าวชำรุดค่ะ น็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะไขนะคะ สภาพเดิมสวยๆเลยกับรูระบายความร้อนของ นี่ด้านบนก็อยู่ เป็นรูสภาพเดิมเลยค่ะ สภาพเดิมสมบูรณ์หมดเลยห้องเครื่องคันนี้นะคะ แล้วก็จะมี QC จากเจ้าหน้าที่ภายนอกของบริษัทเยอรมันนะ เข้ามาตรวจสอบนะคะ inspection ให้เรามากกว่า 274 รายการอีกนะคะ ต้องบอกเลยว่านี่ยังไม่ได้ล้างยังใหม่สะอาดขนาดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวล้างปรับสภาพคลีนิ่งออกมาให้ใหม่เลยค่ะคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะวิ่งกันยาวๆไป 20-30 ปีได้เลยคุ้มๆเลยค่ะสำหรับราคาตกขายจากป้ายแดงไป 5 ล้านนะคะ ถือว่าคุ้มลูกค้าจับจ่ายในราคาไม่ถึงล้านค่ะนะได้ตัวท็อปไปขับปี 23 ไปเลยค่ะนะคะตัดสินใจโทรหาน้องปอนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอหรือโทรหรือ add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0838272783 นะคะ นี่แต้มสีเดิมโรงงานให้มาครบหมดแล้วนะคะ QC ของโรงงานแล้วก็ QC ของเพชรยนต์แลกรับเข้ามาตรวจสอบทุกจุดนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอน ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเรามีในส่วนของ warranty 7 วัน ลูกค้าไปตรวจพบนะคะเข้าศูนย์ได้เลย การชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกลับสีถ้าลูกค้าตรวจพบนะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% ค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีระบุในหน้าสัญญาชัดเจน และ warranty ประกันในส่วนของ warranty เครื่องเกียร์อีก 30 วันนะคะ ระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ ในส่วนของแถมประกันภัยชั้นในส่วนของประกันเครื่องเกียร์นะคะ แถมให้ฟรีอีก1ปีเต็มนะสำหรับใครที่ดูมาจากช่อง YouTube ปังปอนเพชรยนต์นะคะ แจ้งได้เลยนะคะ ว่ามาจากช่องนี้ แล้วปังปอนแถมประกันเครื่องเกียร์พี่ๆสามารถเข้าศูนย์ได้ 1 ปีเต็มนะคะ 1 ปีเต็มเลยนะคะ ศูนย์ของ ในบริษัทเลมอนเนตนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ 214 รายการค่ะนะคะ โอเคขอจบคลิปนี้กันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคันนี้รีบยกหูโทรหาได้เลยนะคะ สนใจน้องคันนี้รีบโทรได้เลยอะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องปอนด้วยนะคะ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่ที่เพชรยนต์ก่อนใครจอดอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์46 ค่ะ มา test drive กันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ